シャキッと目覚めました。
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะผมตอนนี้อยู่ในเกม CRYSTAR ใน part ที่ เก้า แล้ว โอเค ในเมื่อเรายังไม่มีอะไรใหม่นะ
前に進むんだ。
เราจะ โอเค audio เอ่อ optional ใช่ ผมยังไม่ได้ไปทำ เดี๋ยวผมไปทำนอกรอบเอาลืมนะ โอเค แล้วก็อ่าหลังจากที่เราเจอกับดวงวิญญาณอ่าที่ไปเจอความทรงจำของเธออีกทีเมื่อ part ที่แล้วนะผม เราจะตามไปดูกันต่อนะ ในชั้นอ่าในแดนชำระชั้นต่อไป โอเค เราไปกันเลยไป ไม่พูดมาก ต้องเดินเร็วๆหน่อย กับฮะ อุ๊ย
戻りたい。
ฉันอยากจะกลับไป
温かな
สู่ความจริง
現世。
โลกที่อบอุ่น เฮ้ย
It's show time だ
It's show time ฮ่า อุ้ย
流れる
นี่มัน
魂が
ดวงวิญญาณที่เอ่อล้น
壊れ
กำลังแตกสลาย
な。
ทำไมกัน
もうつまんない。
โอ้ยน่าเบื่อโว้ย
こんなんで終わりかも。
แค่นี้เองเหรอ ใครเนี่ย
これじゃエキサイティングできないよ。
แบบนี้มันก็ไม่ตื่นเต้นสิ ไม่ exciting เลย
もっと鬼ごっこをエンジョイするつもりだったんだけどな。
ฉันอยากจะ enjoy มากกว่านี้อยากเล่นเล่นไล่จับมากกว่านี้
消えたく
ฉันไม่อยากหายไป
助け。
ช่วยด้วย
だったら
ถ้างั้น
鬼ごっこはやめね。
อ๋อ ก็ไม่ต้องเล่นไล่จับแล้ว
痛い。
เจ็บ
助
ช่วยด้วย
次は
ต่อไป
お医者さんごっこなんてとっても楽しいかもね。
เล่นเป็นหมอดีกว่า น่าจะสนุก
怪我した患者さんには手術だよ。
ต้องรีบผ่าตัดผู้ป่วย อุ้ย What ดาเล
あー、楽しくなかった。
โอ้ย ไม่สนุกเลย
これいまいちだね。
น่าเบื่อ แต่วงแหวนบนหัวเป็นแบบเดียวกันน่ะ เป็นเดเออเป็นสีนั้นน่ะ
遊んでくれる人、
เนี่ยสีแดงๆม่วงๆชมพู
誰もいなくなっちゃったよ。
โอ้ไม่มีคนเล่นด้วยซะแล้ว
もしかして、
หรือว่า
これが話に聞くかくれんぼ？
ไอ้เขาพูดกันว่าเล่นซ่อนแอบไปแล้วอุ้ย
とっても楽しそうね。
น่าสนุก
だったら鬼は、
งั้นใครเป็นยักษ์นะ
えーと、
เดี๋ยวนะอืม
な、な、な、な
เอ่อ
なな、ななな
น่าน่าน่า
な鬼だよ。
น่าน่าน่าฮะฮะ
これってとっても
อ๋อ ชื่อเธอเองเหรอ
エンジョイでエキサイティングね。
แบบนี้ต้อง enjoy กับ exciting มากๆเนี่ยเลย ยูฮู จะบอกว่าหัวแหวนบนหัวเหมือนอนาเมซิสเลยครับ แล้วอ๋อโอเค เรายังมากันทั้งคู่นี่อาวุธเปลี่ยนแล้ว
ここは相変わらず不気味やな。
ที่นี่นี่มัน spooky เอ้ยขนลุก
もっとホスピタリティのある装飾にはできへんのかな。
อย่างน้อยน่าจะเหมือนโรงพยาบาลหน่อยสิ เออ
ようこそって書かれた縦看板とかさ。
เหมือนแบบว่าเออมีป้ายแบบว่ายินดีต้อนรับอะไรเงี้ย
それは逆に怖いですけど。
อันนั้นน่ากลัวกว่าเดิมอีกฉันว่านะ เย้ย
我が主。
master
びっくりした。
สะดุ้งหมดเลย
急に守護者出さんといてよ。
จู่ๆอย่าเรียก เอ่อ ผู้พิทักษ์ออกมาเองอย่างนี้สิ
勝手に出てきたんです。
มันออกมาเองของเขาต่างหากเรา
周囲に勇気の痕跡が残る。
ตอนนี้มีร่องรอยของเรือวันนั้นด้วย
二体分だ。
มีสองตัว
ここに二人の勇気がいたってことですか。
หมายถึงว่า เรือวันนั้นสองตัวเหรอ
それでどうなったんです？
เอาแล้วทำไมเหรอ มันต้องทำยังไงดี
私はどうすれば？
痕跡があるという事実を述べたまで。
ผมบอกได้แค่เฉพาะสิ่งที่ผมรู้เท่านั้น
推測や助言は
การนำทางหรือให้คำแนะนำ
我の役目ではない。
ไม่ใช่หน้าที่ของเรา
融通とか聞かないんですね。
เขาไม่ฟังอะไรเลยนั่นเหรอ
レイちゃん、
เลจัง
さっきからどうしたん？
เมื่อกี้เป็นอะไรไปแปลกๆ
はい？
ฮะ
いや、
ไม่
なんでもないならええんやけど、
เออถ้าไม่เป็นไรก็โอเคแล้ว
悩みとかあるんかなって。
แต่ ทำหน้าเหมือนมีปัญหาทุกข์ใจอะไรอยู่ ฮะ
あ、
เออ
それよりも、
แล้วก็
ここに勇気が二人いたみたいなんですけど。
ข้างหน้านี้มีสองในนั้นสองตัวนะ
へえ、
ฮะ
気配でもあったん。
เอาสัมผัสได้เหรอ
よく気づいたな。
โอ้โห ฉันยังไม่รู้เลยเนี่ย
共食いしようとして、共倒れになったんかもな。
บางทีพวกมันคงพยายามกินกันเองอยู่มั้ง
この辺り、
แถวนี้
なんか嫌な感じがするわ。
ฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะ
先を急いだ方が良さそうやね。
รีบไปกันต่อเถอะ
そうですね。
นั่นสิ
記憶を探している
ต้องหาวิญญาณดวงนั้น
あの子も見つけないといけないですから。
แล้วก็หาความทรงจำของเด็กคนนั้นด้วย เอ๊ะ ทำไมเหมือน หรือปะหรือถูกแล้วคือว่าโคโคโร่จะไม่ได้ยินที่ไอเฮราคูเลสพูด
まい。
โอเค ทำไมแล้วมีของให้เราอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ไม่ไม่แวะแล้วกันนะ โอเค มา นี่เลย นี่เลย โชะ
えい、
เฮ้ยนี่ดาบสีแดง
やったいい加減知って。
อืม และตีเข้ากว่าเดิม ตีเข้ากว่าเดิม
どうか
ตีเข้ากดวึดโอเคตีเข้ากว่าเดิม
お願い。えい、やった
นี่ ดาบเป็นสีแดงใช่ไหม ไม่ได้ดูไม่ออก น่า ดาบเป็นสีแดง มีความเท่ขึ้นเลี้ยวนี้แล้วกันนะ เราจะยังไม่ไปทางตรง โอเค อืม เยอะดี
えい、
โชะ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 
やったせい。
นี่ก็ยัง อันนี้ไม่เข้าเหมือนเดิม
羽よ、うがて、
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่
飛んでて、どうか吹き飛んで。
อืม พายุ
はっせいや、
อุ๊ยโอ้โห เหมือนพายุแรงมาก
この一撃で沈んで。
ฟาดเข้าไป โอ้โห
えい、
โดนตัวเดียว
やったせい、くらえ。
อืม
どうか。
อืม สับ
はっ、邪魔です。
โชะโชะ สับ เอ้ย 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 เอ้ย
はっちゃ、
โอ๊ะ
目障りです。
อย่า อย่า อย่า
いや、甘い。
เอ้ย โอเค เราชาร์จเกต
嫌だ。どうして
อืม
取り戻す。
นี่เกจจะเต็มแป๊บเดียว โอเค ไป เมื่อกี้มีให้เลี้ยวครับ แต่เราไปต่อดีกว่า เราลองไปต่อดู อ้าว โอ้โห นึกว่าหนึ่งหนึ่ง
どうか吹き飛んで。
แน่แน่แน่ อุ๊ย ถ้าอันนี้แรง อุ๊ย เอส พี หมด เพิ่งเห็น โอ้
と
โอ้
えいやたせい。
แน่ ฮันแน่ ฮันแน่
心さん
มา
頼みました。
เอ้ย ชก หนักจัดจัด หนักจัดจัด ชกอย่างหนัก หุย ของแรงมาก ของแรงมากแม่ ของแบบ ของแรงมาก ไหน อุ๊ย มาแล้ว หรือและ เรเวนแนนตัวแรก อืม อุ๊ย ต่อยทีละสองร้อย อืม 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 สับสน สับสน เอ้า โอ้โห สั้นไป งั้น ชกแทนละกันนี่ หัวทิ่ม แน่ อืม เอ้ย ชก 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 เออ อืม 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 โชะ โชะ เอ้ย โอเค ไปต่อครับ เฮ้ย มีให้แวะ โอเค เราชาร์จซะหน่อย
見つける。
ฉันไม่อยาก
諦めへん。
อะไรเนี่ย I want to be broken ต้องแปล เอ่อ แปลว่ายังไงดี ไม่อยากพังเหรอ จะ แปลไม่ถูก อืม เออ นี่ เอ้ย อะไรเล่า โชะ โชะ อืม สับสน สับสน อืม ชกหนัก ชกหนักจัดจัด อืม อืม แน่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  เอ้ย อืม อืม อะไรยกพื้น แน่ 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 โอเค อันนี้ตัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ ไม่ตัน โอเค ไปต่อครับ เอ๊ะ วนเหรอ เออ วนจริงด้วย เออ ทาง อ้าว โอ้ ทางแวะนี่หว่า วนจริงๆด้วย โอเค วิ่งกลับ สุดท้ายต้องไปต่อ โอเค ลองเดินทางตรงดูรอบนี้ อืม เอาชกไม่โดนหรอกวะ เออ นี่ เออ หนักๆจัดไป โชะ โชะ โชะ
いい加減知って。
โชะ เออ โอเค ไปทางตรงต่อครับ โอ้โห รถยืนเรียงล้อมหน้ากัน
羽よ、うがて、
อืม
この一撃で沈んで。
ฟาดเข้าไป
えいや、お願い。
โชะโชะ นี่หมาเหรอหมา
恨むなら恨んで。
หมา
えいや、た、引っ込んでて。
อย่าล้อม อย่าล้อม
えいや、た、
อืม
引っ込んでて。え
เอ้ย โอ้โหวืด
いや、た、いい加減知って。
อืม อืม โอเคครับ ไปตรงต่อ ฮะ โชะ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 อืม
心さん、
เปลี่ยนตัว เอ้ยเอ้ย
お願いします。
อืม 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 เออ โอเคครับไปต่อ เฮ้ย มีเลี้ยวใช่ไหม ไม่มีนี่นะ ดูผิด ดู ดูผิด คิดไปเดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่ได้ โอเค มัน ผมนึกว่ามันเป็นท่าแบบว่า นึกว่า skill งัดขึ้นเมื่อกี้ เพราะมันลอย แต่เมื่อกี้นี้มัน ไอ้นี่มันโดดไม่ขึ้น แปลว่าไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะเป็น combo อะไรได้มากมาย อันนี้ อุ้ยทางนั้นก็ไปได้ เราไปทางตรงแล้วกันนะ อุ้ยแน่ ชกเข้าให้ นี่ ของมาจะได้เอาไปอัพของ โอเค เลี้ยวตรงนี้ น่าจะทางเดียวกัน นี่ข้างซ้ายไปได้ อุ้ย
いや、
อืม
早く
ล้อม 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 สับสนทะลุทะลวง เออ ชกหนักๆ ชกหนักๆ อืม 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 โชะ โชะ อืม แน่ สับสนไปอีก อืม เอ้ย แฟตสไตร์ โอเค อุ๊ย ทางตันนี่นะ โอเค เดี๋ยวนะ เอ่อ เอ่อ ทางนู้น ทางนู้น ไปดูทางนู้น นี่ นี่มาเลย หนึ่ง สอง สาม หลังเข้า เข้ายัง เอายังไม่เข้าเหรอ โถ่เอ้ย อืม อุ๊ย โอ้โห หมดระยะพอดี อืม เมื่อกี้นี้ แบบว่าเกือบโดนขัด skill ไป อืม โอเคครับ ทางนี้ต่อ โอเค อุ้ย ทางไปต่อเลยนี่นะ ทำไมมันดูโล่งแปลกๆ โอเค เราไปต่อเลยครับ ถ้าเจอทางต่อเราก็จะไปต่อเลยแล้วกันนะ เราจะไม่แวะ โอเค ตอนนี้ทางตรงเยอะจังเลย อุ๊ย แยกแล้วตรงนี้ แต่ตรงนี้มีดัก ไม่ใช่ดักหรอก มันคือ monster ยังไงล่ะ อืม เอ้ย เปลี่ยนตัวผู้เล่น
任せてください。
อืม โชะ โชะ อืม โชะ โชะ โชะโชะ
この一戦に
เออ โอเค ไหน item item เป็นซอโร่ อุ๊ย เลฟอีกแล้ว มา เฮ้ย มันจะมาว่าเราเป็นปีศาจไม่ได้
目障りです。
จะมาว่าเราเป็นปีศาจไม่ได้ล่ะ
この一撃で
ฟาดเข้าไปไม่โดน
いや、恨んで
อืม เจ็บ รู้ว่าเจ็บ ขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษ
目障り。
อุ๊ย
えい、
โอเค
せい、くらえ。
อืม
ただでは
เค
羽よ、うが
อืม
この一撃で
ชาร์จแล้วสับเข้าไป
ごめんなさい、邪魔です。
อืม อืม
いい加減。
โอเค โอ้ มีคนอยากกลับบ้าน อุ๊ย ข้างซ้ายนี้วิญญาณอีกแล้วเพื่อน เพื่อน ข้างขวา เอ่อ ซ้ายในแมปแต่ขวาของเรา โอ้
えい、やった。
โอเค เดี๋ยว ตีกองนี้เสร็จเราจะไปดู
えい、やった。はっ、お願い。
อืม
恨むなら恨んで。
อืม เอ้ย เนี่ย ทางตรงเนี้ย เนี่ยผีเสื้ออีกแล้ว
また
อีกแล้ว
鳴らして
ทำให้มันดังที
解放の
ใส่เสียงไซเรนนั่น
サイレン。
แล้วปล่อยพวกเรา
邪魔しないで。
อย่ามาขวางซะ
でも檻を
ฉันจะออกมาจากกรงนี่ มันคือยังไงอะ
ここは嫌い。
ฉันเกลียดที่นี่
早く
เร็วเข้า
檻を開けて。
รีบๆเปิดกรงที
間に合わなかった。
ฉันไม่ทันจนได้
檻が。
กรงปิดแล้ว
合図は
สัญญาณ
次のサイレンは。
ไซเรนครั้งต่อไปจะมาเมื่อไหร่ อันนี้แยกไหมเนี่ย เฮ้ยแยกนะ เราต้องไปทางไหนอะ อ่าเดี๋ยวนะ เช็ค อุ๊ย ถ้าเขาบอกเราแปลว่า แปลว่าถ้าเรามาทางนี้เนี่ยนะ น่า น่าควรจะเป็นทางนี้ อุ๊ย โอ้โห ปิดด้วย ปิดทางแปลว่าถูกต้อง ปิดทาง สับสับอะไรนักหนาเรา หึ หึ
いい加減知って。
อืม อืม ก็โดดสับ อืม โอเค ไปดูซิต่อ โอเค โชะ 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 อืม
この一まだまだ
สับเข้าให้ อุ๊ย เดี๋ยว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  โอ้โห น้องเล น้องเลโดนแรงมาก น้องเลโดนแรงมาก เดี๋ยว เปลี่ยนตัวผู้เล่น
お願いします。
อืม เปลี่ยนตัวผู้เล่น เฮ้ย ทำอะไร ทำอะไร โอ้โห โดนแรงมาก เมื่อกี้น้อง เมื่อกี้เลโดนแรงมากเลย ไหนหมา อืม ชกหนักหนักยังไงล่ะชอบ ชกหนักหนัก โอเค ทางนี้ต่อเหรอ ใช่ มัน โอ้โห ตรงยาวมาข้างล่างเลยเนี่ย แล้วตรงนี้เหรอ อุ้ย โอ้โห ปิดทางแปลว่าใช่ แน่ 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 สับสน โอ้โห ไม่โดนตัวนู้นด้วย อืม ชาร์จแล้วชกทะลุทะลวง แน่ ไอตัวนี้ไม่ต้อง โอเค โอเค อุ้ย เฮ้ย ได้ ได้ท่าใหม่ใส่เลย ใส่ได้ใส่เลย Flash Wave ไหน นี่ ลองดูสิ อุ้ย เชไม่ทัน กดไม่ทัน Flash Wave มา อืม โอ้โห เป็นการชกแบบว่าหนักกว่าเดิม ไหนลองดูชัดๆ อืม อุ้ย เหมือน เหมือนนี่ด้วยปะเนี่ย เหมือนมันปล่อย มันปล่อยคลื่นพลังเป็นโจมตีระยะไกล เอ้า ทางอันนี้นี่หว่า ไม่ใช่ทางไปต่อเพราะมันตัน โอเค อุ๊ย ใครไม่ปิดเฟซ แป๊บนึงท่านผู้ชม โอเค เราเจอ Revenant น้อยมากเลย หรือเพราะผมไม่แวะ เฮ้ย มันเลยเจอน้อย ไหนเรา เดี๋ยวเราลองดู มันท่าระยะไกลใช่ไหม อุ๊ย นี่ไง มันส่งเป็นคลื่นต่อไป แล้วอะไรอะ ทำอะไร อุ๊ย มีโซ่ด้วย โอ้โห สังหรณ์ได้เลยว่า ถ้าโดนเข้าไปนี่น่าจะติดสถานะอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นใช้ skill ไม่ได้ ฮะ curse หรือเปล่านะ จำไม่ได้ละ เพราะขึ้นชื่อว่าโซ่ โอเค อันนี้ไปต่อ แล้วก็ โอ้โห มีตั้งหลายกรง ไม่มีให้แวะหน่อยเหรอ โอเค ปะ เดี๋ยว เดี๋ยว map สุดท้ายนี้จะลองแวะเดี๋ยว
一人も見つからないよ。
อุ๊ย ไม่เจอสักคนเลยแฮะ
見つけてもナナナが近づくと飛んでいっちゃうし。
แต่ อืม พอเจอปุ๊บเนี่ยนะ มันก็บินหนีไปหมดเลย
こんなのちっともエキサイティングでもエンジョイでもないよね。
แบบนี้ ไม่เห็นสนุกและ exciting ตรงไหนเลยอะ
うわー、
ว้าย
誰かナナナと遊ん
ใครก็ได้มาเล่นกับฉันที
でよ。
นานานาเหรอนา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 นะ
もっと奥に行くといいのかな。
งั้นลองไปลึกกว่านี้ดูแล้วกันนะ
ああ、 No enjoy だよ。
เฮ้ย ไม่หนุกเลย no enjoy แต่น่าจะเป็นศัตรูเราใช่ไหมอ่ะ อุ๊ย แล้ว โอ้โห วาร์ปมาพอดี
この辺りは何もなしか。
แถวนี้ไม่มีอะไรเลยฮะ
あの時のサイレンで
เพราะไซเรนเมื่อกี้เหรอ
ほとんどの魂はどこかへ移動したみたいです。
พวกวิญญาณดวงอื่นเขาก็เลยหนีไปหมดแล้ว
ここに残ってるのは
ที่เหลือแต่ที่นี่
取り残された魂だけやな。
ก็เป็นวิญญาณที่ถูกทิ้งทั้งหมดเลยอะ
みんなサイレンに誘われて
ทุกคนโดน
どこへ行ったんでしょうか。
เสียงไซเรนจูงไปแล้วไปไหนนะ
多分このエリアの出口ちゃうかな。
อืม อาจจะมีทางออกจากเขตนี้ก็ได้
もっと下層へ行くための。
คงต้องลงไป เอ่อ ชั้นต่ำกว่านี้
ここって
ชั้นต่ำ
前に来た時は普通に魂の通り道やった。
อืม ตอนที่เรามาก่อนหน้านี้นะ ตามทางมันก็มีดวงวิญญาณใช่ไหมล่ะ
すっかり様子が変わってもうたけど。
แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว มันไม่เหมือนเดิมเลย อืมคุณโคโคโร่
ココロさん、先へ行きましょう。
เราหาต่อกันเถอะ
そやな。
นั่นสิ
記憶を探してるあの子がおるかもしれんし。
เราต้องหาเด็กคนนั้นให้เจอด้วย ให้ตามความทรงจำของเขาให้เจอ
妹さんも。
แล้วก็น้องสาวเธอด้วย
はい。
โอเค
行くで。
เดี๋ยวทำไมมีข้างหลัง โอเค น่าจะได้ โอ้โห ข้าง เอ่อ ในแมปนี่ อ๋อ ทางแยกอย่างนั้นเหรอ ขวาร้ายซ้ายดีท่านผู้ชม ไปซ้ายแล้วกันนะ อุ้ย เยอะ เยอะอย่างนี้อุ้ยเดี๋ยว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 
行きます。羽うがて
อย่า อย่าอย่า
え
โอะ
いやたせいくらえ。
มาสิมาสิ
この一戦に全てを。
อืม
ふっはっせえいや
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยแน่
えいや目障りです。
โชะ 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 โชะ
いい加減知って。
โชะ เออ โอเค จริงๆผมไม่ควรเอาเลออกมา ใช่ ควรที่จะเอาโคโคโร่เล่น
ココロさん、お願いします。
อืม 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 ง้างต่อย อืม ถ้าต่อยแบบใหม่ ใช้ไล่กว่าเดิม อืม เอา โอ้โห โอ้โห มี มีบินจุก บินจุก เมื่อกี้เขาปิดทางแล้วด้วย แปลว่าน่าจะทางนี้ใช่ไหม อุ้ย เดี๋ยวนั้นแล้ว อืม หมัดยาว ไม่โดนด้วยประเด็น อืม โชะ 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 อืม ต่อยแล้ว ต่อยอีก วึด อย่างนั้นเหรอ ให้ตายเถอะ โอ้ อืม ไหน มาไกลๆเลยสิ ซึ่ง เอออ๋อ มันไม่หันไปนี่หว่า เราต้องหันหน้าไปด้วย โอเค
うちは迷わん。
โอเค สี่ละ สี่ดวงแล้วครับ โอเค ไปต่อ อุ้ย มีไอ้นี่อีกแล้ว ตัววิ่งชาร์จ กลับมางั้นเหรอ แน่ อุ้ย มันไม่ติด confuse เหรอ ใช่ มันไม่ติด จะอุ้ย โอ้โห อุ้ย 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 โอ้โห วิ่งว่อน วิ่งว่อนเก่ง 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 อุ้ย จะ โอ้โห เดี๋ยวก็ชกทิ่มซะนี่ นี่ จัดไปเลย อีกหมัดหนึ่ง แรงๆ โอเค อุ้ย เลี้ยวตรงนี้ได้ โอ้ ตัน โอเค ก็ตรงนี้ก็ตัน โอเค แปลว่าเลี้ยวขึ้นไป โอเค อืม ทีละหนึ่งเอง เหมือนเจ็บอ่ะ อืม โชะ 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 อืม นี่ ไม่เจ็บ ไม่คัน โอเคครับ โอ้โห ทางคู่อีกแล้ว มา โอ้โห ไอตัวพวกนี้เยอะนะ อืม นี่เลย นี่เลย อืม หมัดตรง อืม อุ้ย ไม่โดน โอ้จะ อืม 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 ชกไปรัวๆ โอเค มีบนกับล่าง บนนี่ตันไหมเนี่ย ไม่ตันเหรอ โอเค บนเป็นทางแวะ โอเค เราได้ Broken Dot อีกแล้ว โอเค ลงล่าง ลงล่างตามแมป โอเค มีมาอีกสอง โอ้โห ไม่โดน เดี๋ยว โอ้จะ โอ้จะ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  อืม แน่ อืม อุ้ย โอ้โห มัน มันร่วมแรงร่วมใจกัน มันร่วมแรงร่วมใจกัน ไอ้นี่ ทุบพื้น อืม แน่แน่โชะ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 นี่ เออ skill skill โอเคครับไปต่อ เฮ้ย level up แล้ว เลเวลเต็ม ไม่ใช่เวลเต็ม เลือดเต็ม มาเล่นบ้าง
任せてください。
อืมอืม
羽よ、うがて、
อืม
風よ、
นี่
この一撃で
พายุซัดเข้าไป
沈んで。
นี่ทุกอย่าง
や、甘い。
อุ้ย
はく、
เหมือนตีไม่เข้า
いい加減、知って。
อืม อืม โชะโชะโชะ
落ちて。
อืม
どうか吹き飛んで。
อืมพายุเสร็จสับเข้าไปวึด
この一戦に全てをかけ、や、た、せい、知って。
เอ้ย สับขึ้นไป โชะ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 
くらえ。どうか、
อืม
お願い。
อืมสับ
恨むなら、恨んで。
ถึกจังเลยโอเค ตายแล้ว โอ้
ごめん。
กูไม่นะไซโอเค ตรงอันน่า cutscene อุ๊ย
すっきりしないよ。
ไม่ชอบแบบนี้เลย อุ๊ย
やっと一人見つけたのに弱すぎ。
โอ้โห เจอสักตัว ในที่สุดก็เจอตัวแรกแล้วแต่อ่อนแอชะมัดเลย
遠くに遊びがいのありそうなでっかい人がいるんだよね。
อืม ฉันรู้สึกว่าน่าจะมีคนที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อยู่นะ ต้องสนุกแน่เลย
行ってみようかな。
ลองไปดีดูไหมนะ
ぐが？
ฮะ ทำไร เอ้ย โอ้โห มีการตีจะ โอ้ โอ้โห มีการแกล้งตายเกิดขึ้น
うん、何言ってるかわからないよ。
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง มุมกล้องแพนมานานไง
なんやこれ。
ใครล่ะนี่
勇気と
เรเวนแนนต์กับ
女の子？
เด็กผู้หญิงเหรอ ใช่แต่บนหัวเธอมันมันเป็นเรเวนแนนต์เหมือนกันไม่ใช่เหรอ เรียกว่าเรเวนแนนต์ได้ไหมฮะ
女の子ってナナナのこと？
ผู้ ผู้หญิงนี่หมายถึงนานานะเหรอ
あれ？
อะไร
レイちゃん、気をつけるんや。
เลจัง ระวังด้วย
輪っかついてる。
เยนี่มีวงแหวนบนหัว
こいつ人型の勇気や。
เป็นเรเวนแนนต์รูปแบบมนุษย์
レイちゃん？
เลจัง
へえ、レイっていう名前なんだね。
เอ๊ะ ชื่อเลเหรอ
我が主よ、
มาสเตอร์
外見に惑わされ。
อย่าปล่อยให้เธอหลอกท่านได้
分かってます。
เข้าใจแล้ว
初めてアナムネシスに襲われた時と同じくらい
ตั้งแต่ เห็นอนาเมซิสครั้งแรก
心臓の音がうるさいですから。
อะไรแบบนั้นมันไม่ต้องไปฟังแล้ว
やっと出会えたよ。
ในสุดก็เจอแล้ว
ナナナとたっぷり遊んでくれそうな人と。
คนที่จะเล่นกับนานานะได้
勇気なら遠慮はせえへん。
ฉันไม่ออมมือให้หรอกนะ
うちがぶっ倒す。
จะล่อมันเอง อุ้ย โอ้โห มีหลบด้วย
うーん、
อืม
さっきから気になってたんだよね。
เมื่อกี้ก็เอ่อสงสัยอยู่เลยอ่ะ
逃げるんか。
คิดจะหนีเหรอ
そこのお腹出してる人はなんでナナナの邪魔するの？
ทำไมคนโชว์ท้องต้องมา ขวางนานานะด้วยอ่ะ
それうちのことか？
นี่หมายถึงฉันเหรอโชว์ท้องเนี่ย
腹出してるんはお互い様やろ。
โชว์ท้องแกก็ด้วยไม่ใช่หรือไง
今はナナナとレイのショータイムなんだよ。
ตอนนี้ มันเวลาเล่นของนานานะกับเล
部外者は舞台に上がらないでほしいよね。
ออกไปเลยคนนอก
え、
ฮะ
私？
ฉันเหรอ
部外者。
คนนอกเหรอ
ええか、うちは勇気を絶対に許さへんって決めてるんや。
ฟังให้ดีนะ ฉันจะไม่ปล่อยเลยวันนั้นให้ตัวไหนทำอะไรก็ตามที่มันต้องการ
あんたがどう思おうと
แกจะคิดยังไงฉันไม่รู้แต่ถ้าเป็นเลยวันนั้นแล้วก็ฉันจะชกให้หมดเลย
勇気がいるなら全部うちの舞台や。
เฮ้ย
つまらないよ。
น่าเบื่อ
さっきまでは楽しめると思ったのに。
เมื่อกี้นึกว่าจะสนุกซะอีกอะ เอา
どこ行くんや。
คิดจะไปไหน
ここも飽きたから。
ตรงนี้น่าเบื่อแล้ว
そうだね。
นั่นสิคิดไป
レイが喜んでくれるような可愛い遊び場を用意して待ってるよ。
ฉันจะไปเต็มที่น่ารักน่ารักรอเลยให้
全然嬉しくないです。
ไม่เห็นดีใจเลย
なら、
งั้น
レイにいいこと教えてあげる。
ฉันจะบอกเลยสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะ
この奥にでっかい人が大きいお口開けて待ってるから、
ในประตูบานนี้นะ
食べられないように気をつけてね。
มี คนแบบว่าคนตัวเบ้อเริ่มแล้วก็ปากอันเบ้อเริ่มด้วย อย่าโดนกินซะล่ะ
おっきいお口。
ปากเบ้อเริ่มเลยเหรอฮะ
お腹出してる人は食べられてもいいよ。
แต่คนโชว์ท้องน่ะโดนกินไปสักก็ดีนะ
だからお前もやろ。
แกก็โชว์ท้องเหมือนกันไม่ใช่หรือไง
Let's enjoy!
Let's enjoy แล้วเจอปืนบาย เอ้า ไปซะละ
なんなんやあれ。
อะไรวะน่ะ
フェレスといい、レイちゃんいつも変なもんに好かれるな。
ทั้งเมฟิสทั้งเฟเรสด้วย เลจังนี่ชอบโดนคนแปลกๆเขาชอบนะเนี่ย เออ <laughs> เถียงไม่ออก
どうしたん？
เป็นอะไรไปอ่ะ
いえ、
เออไม่
無自覚でしたら
มันไม่อะไรหรอกไร้สาระ
何でもないです。
ไม่เป็นไรหรอก
でも
แต่ว่า
気になることを言ってました。
ที่เธอพูดเมื่อกี้นี้
この奥に
ข้างในนี้ข้างหน้านี้
何かがいるみたいです。
เหมือนจะมีอะไรบางอย่างนะ
サイレンの場所やな。
ก็ที่ไซเรนดังนี่ใช่ไหม
覚悟を決めて
เราต้องเตรียมตัวให้ดี
進みましょう。
แล้วก็ไปกันต่อเถอะ อ้าว แล้วจบแค่นี้เลยแหละ อ้าว อุ๊ย ข่าวขึ้นหรือแชทเด้ง น้องเล่นแชทไหม น้องเล่นไลน์เล่นอะไรไหมอ๋อ ข่าวโถย ไหนข่าวว่าไง เอ่อ ตามที่โทมัสคิวสเกะได้เสียชีวิตในคุกเนี่ยนะ ทางโรงพักเองก็ออกมาขอโทษ แล้วก็พูดว่า เอ่อ เดี๋ยวเขาจะจัดการดูแลเรื่องเกี่ยวกับว่าใช้ชีวิตในคุกยังไงให้ดีขึ้น อืม อุ้ย
うん。
หืมเออ น่ะ เล่น <laughs> เลเอ้ย เล่นกับน้องหน่อยเร็ว
ご飯
ข้าวเหรอ
忘れてた。
โอ้ย ลืมเลย
すぐ用意するから。
เดี๋ยวจะไปเตรียมให้นะ Believe in justice เชื่อในความยุติธรรม เอ้าแล้ว เลเป็นอะไรอ่ะดูดูไม่แคร์ดู ไม่แคร์ไม่แคร์หมาเลย
少し整理しましょう。
ผมมองว่าอย่างนี้คือแปลกนะเนี่ย เริ่มเปลี่ยนไป
受け止めた気持ち、すべて糧にしてみせる。
อืมมี Recall Holy ให้นี่แล้วครับ เอาไว้กันให้ โอเค เดี๋ยวจะไปแต่งของข้างนอกต่อ
心も。
แล้วก็อัลบั้ม โอเค ยังไม่มีอะไร เพลง
どの音楽を聴きましょうか。
เพลงมีเพลง Trickster ใหม่ โอเค คิดไปมันดูสั้นแปลกๆว่าไหมท่านผู้ชม ผมว่ามันสั้นนะ part เนี่ย
たとえ
ลงไปเลย
私が頑張らないと。
แถมเลยแถมเลย นี่ของ ตรงนี้ก็ของ นี่ก็ของอีกแล้ว
恐怖を砕く憤怒の意志よ、もののけ、あっきらせつすべからく砕け、金剛の意志、アパキヤ。知らんわ。
受け止めた気持ち、すべて糧にしてみせる。
ในเมื่อน้องไม่เล่นล่ะ เราบังคับเล่น
よしよし。
วิจารณ์ข้าวว่างเปล่า หรือปกติฮะ แถมเลยเนี่ยอีกที
私たちの日常を取り戻すから、
แถมเลยอีกที
待っててね。
อืม ถามว่าพอไหมไม่พอ
情けないお姉ちゃんだけど、せめて一生懸命果たすから。
อืม เล่นไป
必ず未来を。
ลงโทษ ลงโทษ ไม่เล่นกับหมาได้อย่างไรหมาตัวฟ่อมขนาดนี้ โอเคครับผมใน part ต่อไปนะ
私は逃げない。
เราจะ เราน่าจะได้บวกกับ เอ่อ Revenant ไม่ก็อะไรสักอย่างที่เขาบอกว่าปากใหญ่และตัวใหญ่เอามากๆ เชื่อผม part ต่อไปจะเป็นยังไงก็โปรดติดตามครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ